สวัสดีครับเพื่อนๆเขี้ยวเล็บใหม่ของกองทัพ นาวิกโยธินไทย รถยานเกราะโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบก VN16 สายพันธุ์จีนนะครับ ยานเกราะโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบกแบบ VN16 ติดปถขนาด 105 มิลลิเมตร เป็นรถถังผลิตใหม่ด้วยเทคโนโลยีใหม่ โดยบริษัทโนเรนโค เพื่อใช้ประจำการในกองทัพจีนมากกว่า 1,000 คัน VN16 นะครับ มีความเร็ว ในน้ำมากกว่า 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วสูงสุดบนพื้นดินอยู่ที่ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง VN16 สามารถเดินทาง บรรลุภารกิจ ภายใต้สภาพคลื่นลมระดับ 4 นอกจากนั้นนะครับ ปืนใหญ่รถถังขนาด 105 มิลลิเมตร ยังสามารถยิงเป้าเคลื่อนที่ด้วยความแม่นยำภายใต้สภาพคลื่นน้ำ ทะเล ต่ำกว่าระดับ 3 มีความโดดเด่นเรื่องความคล่องแคล่วในการเคลื่อนที่ VN16 ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลขนาดกำลัง 1,600 แรงม้า มีฟังก์ชันการหมุนอยู่กับที่ที่บังคับเลี้ยวด้วยพวงมาลัย และเป็นการเข้าเกียร์เป็นแบบระบบอัตโนมัติ VN16 ติดตั้งปืนใหญ่รถถังขนาด 105 มิลลิเมตร แบบระยะถอยสั้น ปืนกลต่อสู้อากาศยานขนาด 12.7 มิลลิเมตร และปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตร ปืนใหญ่รถถังสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะ สลัดเปลือกทรง ตัวด้วยหาง APFSDS กระสุนระเบิดต่อสู้รถถัง HEAT และกระสุนระเบิด HE ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเจ้ายานเกราะ VN16 เขี้ยวเล็บใหม่ของกองทัพ นาวิกโยธินไทย แล้วเจอกันใหม่นะครับ EP หน้าฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ